นี้คือนครสวรรค์ใช่ไหมคะไหลลงมาที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทแล้วน้ำก็จะไหลลงมาด้านล่างค่ะมาถึงที่สถานีวัดน้ำ C29 อยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากคุณผู้ชมสถานีวัดน้ำ C29 นี่ค่ะจะเป็นจุดชี้ชะตานะคะว่ากรุงเทพและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบหรือไม่คุณผู้ชมดูด้านล่างสิคะจากสถานีวัดน้ำ C29 น้ำจะไหลมาที่ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการนี่คือพื้นที่รับน้ำ แล้วสถานีวัดน้ำ 429 บางไทรรับน้ำมาจากทั้งเจ้าพระยาป่าสักแล้วก็แม่น้ำน้อยนะคะตอนนี้มีน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้มีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะรับน้ำมาจากที่เพชรบูรณ์ชัยภูมิแล้วก็ลพบุรีซึ่งขณะนี้ฝนตกหนักจากพายุโนรูและท่านน้ำเยอะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะระบายน้ำเพิ่มนะคะการระบายน้ำของเขาอะค่ะจะมีกลไกตามเส้นทางมาเรื่อยๆแต่ว่าบางส่วนยังไงก็จะมาลงที่สถานีวัดน้ำบางไทรอยู่ดีปีที่แล้วพายุเตี้ยนหมู่เข้านะคะที่ป่าสักชลสิทธิ์ระบายน้ำมากถึง900ถึง 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีดิฉันสมมุติว่าถ้าปีนี้ระบายน้ำมากขนาด 1,000 ถ้ามารวมกับ 2,900 ตัวเลขจะปรับขึ้นเป็น 3,900 ทันทีตัวเลขนี้วิกฤตนะคะเพราะว่าน้ำท่วมปี 54 น้ำที่ไหลผ่านจุดบางไทรอยู่ที่ 3,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ